สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ หก กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็แกว่งตัวผันผวนนะคะ โดยปิดลดลง สองจุดเก้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์ เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ โดยขึ้นไปไฮที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ หลังจากนั้นก็ถูกขายทำกำไร ราคาผันผวนตามการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของยูโรโซนและสหรัฐนะคะ โดยในช่วงแรกได้แรงหนุนจากการประกาศตัวเลขผู้จัดการ ฝ่ายจัดซื้อนะคะ หรือว่า พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและภาคการบริภาคการบริการของยูโรโซน ที่ปรับขึ้นมาที่ระดับ สี่สิบแปดจุดหก นะคะ จาก สี่สิบเจ็ดจุดสอง ในเดือนก่อนนะคะ รวมถึง พี เอ็ม ไอ ภาคบริการของเยอรมันที่ปรับตัวดีขึ้นด้วยนะคะ มาที่ระดับ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด นะคะ จาก ห้าสิบสองจุดศูนย์ ในเดือนก่อน ก็ทำให้ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้น แล้วก็ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ หนุนราคาทองคำ แต่เมื่อราคาไปถึงแนวต้านนะคะ ก็มีการขายทำกำไร ส่วนการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ เมื่อคืนนี้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็อยู่ที่ระดับ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ดีกว่าคาดนะคะ แล้วก็ดีกว่าเดือนก่อน ส่วนดัชนี พี เอ็ม ไอ นอกภาคการผลิตที่ ห้าสิบห้าจุดสอง นะคะ ก็เท่ากับที่คาดการไว้นะคะ ตัวเลขทั้งเศรษฐกิจของสหรัฐและยูโรโซนออกมาค่อนข้างดีนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยหันกลับไปลงทุนในตลาดหุ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นก็ปรับตัวสูงขึ้นมารวมถึงราคาน้ำมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ส่วนราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้ก็อ่อนตัวลงมาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ สำหรับข่าวก็มีเรื่องของโอบามาเตรียมขอให้สภาคองเกรสผ่านร่างตัดงบตัดลดงบประมาณนะคะ แล้วก็ปรับโครงสร้างภาษีนะคะ นี่ก็เพื่อที่จะแก้ปัญหา fiscal cliff นะคะ ส่วนทางด้าน อี ยู นะคะ Fitch Rating ก็คงอันดับเครดิต Triple A ให้กับฮอลแลนด์นะคะ แต่ลดลดมุมมองเป็นเชิง negative นะคะ หรือว่าเชิงลบ ส่วนทางด้านงบดุลของธนาคารกลางยุโรปนะคะ ลดลงต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือนนะคะ เนื่องจากว่าแบงก์ต่างๆเนี่ยทยอยจ่ายคืนหนี้ ระยะยาวให้กับทาง ธนาคารกลางยุโรปแล้วนะคะ แล้วก็ในวันที่ สิบเก้า มีนา มีนานี้นะคะ ผู้ว่าแบงก์ชาติของญี่ปุ่นก็จะ ลงจากตำแหน่งก่อนกำหนดนะคะ ก็ทางด้านในตลาดทองคำเองนะคะ ก็มีการประกาศตัวเลขการนำเข้าของจีนนะคะ การนำเข้าทองคำของจีนจากฮ่องกงตลอด ปีที่แล้วนะคะ เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อคืนดาวโจนส์ก็บวกได้ เก้าสิบเก้าจุดสองศูนย์ จุดนะคะ แต่ว่ายังมีแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ ถ้าดูกราฟทางเทคนิคเนี่ย ก็เห็น เริ่ม divergence ในตัว อาร์ เอส ไอ นะคะ ก็คาดว่าการพุ่งขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พัน อาจจะมีแรงขายทำกำไรดาวโจนส์ได้นะคะ ส่วน เอส พี ดี อาร์ ถือทองเท่าเดิมนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน สเมก บวกได้เกือบ ห้าสิบ เซนต์นะคะ มาอยู่ที่ระดับ เก้าสิบหกจุดหกสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ อ่อนค่าลงนะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นก็เป็นปัจจัยสนับสนุนราคาทองคำในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟทางเทคนิค เราก็ยังให้แนวต้านของราคาทองคำที่บริเวณเดิมนะคะ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นะคะ แล้วก็ถัดมาที่ใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ก็คือแนวต้านแรก ส่วนแนวรับนะคะ ก็อยู่บริเวณเดิม หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะคะ ก็คือบริเวณเดิม เท่ากับเมื่อวานนี้นะคะ ราคาก็ยังแกว่งตัวผันผวนอยู่ในกรอบนี้นะคะ ตามการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐแล้วก็ทางด้านยูโรโซน ถ้าขึ้นไปไฮนะคะ ก็ปิดทำกำไรนะคะ แล้วก็อ่อนตัวลงมาก็ค่อยเข้ามาเปิดลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ สรุป <coughs> สรุปแนวรับนะคะ แนวรับแรก หนึ่งหกหกเจ็ด ถัดมา หนึ่งหกหกศูนย์ นะคะ แนวต้าน หนึ่งหกแปดห้า แล้วก็ หนึ่งหกเก้าห้า สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ